พบแล้วศพน้องจุ๋ยสุดท้ายแล้วความพยายาม อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นกว่า40ชั่วโมง เมื่อเวลา 15:39 น.ของวันที่10 ตุลาคม 2567 นางสงวนมะเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนางสาวสรินรัตน์ เกิดสกุลรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพันเอกพิทยาราชพริ้งรองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดสุโขทัยได้ลงอำนวยการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ประสบเหตุดินสไลด์ทำให้มีผู้สูญหายอีก1คนคือเด็กหญิงชุติมาหรือน้องจุ๋ยกำทองอายุ10ปีที่จมอยู่ใต้โคลนบ้านที่ดินสไลด์และทำให้ถล่มทับร่างผู้เสียชีวิต ทั้งนี้ ทางทีมงานค้นหาซึ่งนำโดยนายประพลสอนธรรมปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลกเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 6และตำรวจภูธรอำเภอสวรรคโลกกำลังทหารจากจังหวัดพิษณุโลกเจ้าหน้าที่อาสาเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูและอีกหลายหน่วยงานสนธิกำลังกันเพื่อทำการหาร่างผู้จมอยู่ในดินสไลด์ถล่มบ้านพังทางอำเภอสวรรคโลกจึงได้ประสานขอทีมสุนัขดมกลิ่น K9 จากค่ายตชด. 31 จังหวัดพิษณุโลก ร่วมในการค้นหาด้วยค่ะทั้งนี้ทางอำเภอสวรรคโลกก็ได้ประสานติดต่อทางศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 พิษณุโลกและกรมชลประทานเพื่อขอรถแบ็คโฮคอยาวและสส.ในพื้นที่รวม3คัน มาช่วยทำการขุดค้นหาร่างจนกระทั่งเวลา 15:39 น.ของวันที่ 10 ตุลาคมหลังจากนำสุนัข K9 เดินดมกลิ่นทั่วบริเวณที่เหตุดินสไลด์พร้อม คำบอกเล่าจากผู้ประสบเหตุการณ์เห็นขณะเวลาบ้านถล่มส่วนสุนัข K9 ได้ไปดมกลิ่นและยืนหยุดนิ่งพร้อมส่งเสียงเห่าจุดที่ต้องสงสัย ใกล้ต้นมะกอกที่บิดาและญาติผู้เสียชีวิตติดอยู่หลังบ้านเล็กน้อยเจ้าหน้าที่และทีมค้นหาจึงใช้รถแบ็คโฮขุดดินโคลนที่ทับถมกันอยู่ลึกประมาณกว่า 2 เมตรค่ะจึงพบร่างน้องจุ๋ยเสียชีวิตแล้วและนำขึ้นมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างส่งโรงพยาบาลสวรรคโลกเพื่อทำการตรวจชันสูตรโดยแพทย์ต่อไปค่ะ เหตุการณ์นี้จึงทำให้มีผู้เสียชีวิต2คนคือน้องจุ๋ยและบิดาที่เจอศพก่อนหน้านี้นะคะอันหนึ่ง ทั้งนี้ทางนางพรพันธ์ ดิลกวัฒนาเลขาธิการสโมสรพร้อมสมาชิกได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มพร้อมสิ่งของขนม มอบให้กับประชาชนบ้านที่เกิดพังเสียหายทั้งสองหลังด้วยเวลา 17:20 น.ค่ะและเพื่อนำข้าวสารและอาหารไปทำบุญจัดงานให้กับบิดาและน้องจุ๋ยที่เสียชีวิตด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน กิตติพรดวงจันทร์ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน